อยู่บ้านช่วงนี้ก็สามารถสร้างอาชีพเป็นของตัวเองได้ครับ ในช่วงวิกฤตตอนนี้เปลี่ยนคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแฟชั่นได้ครับ ตกงานไม่ต้องตกใจ ยิ่งในยุคเศรษฐกิจตกต่ำเช่นนี้ เราต้องหาแผนสำรองรองรับสำหรับชีวิตเอาไว้ เพราะทุกบริษัทกำลังประสบปัญหาหนักเช่นเดียวกัน ทางออกของเจ้าของธุรกิจคือปลดคนงานหรือปิดกิจการ เพราะฉะนั้นเราจึงควรเตรียมหาแผนสำรองไว้รองรับสำหรับอนาคตต่อไปครับ เราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณ เราสอนการสร้าง pattern ด้วยคอมพิวเตอร์ตั้งแต่พื้นฐานจากศูนย์จนกระทั่งสามารถไปประกอบอาชีพได้เอง ตลอดจนการบริหารร้านตัดเสื้อ หรือธุรกิจแฟชั่นเสื้อผ้า ไม่ต้องมีพื้นฐานด้านเสื้อผ้ามาก่อน ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็สามารถมาเรียนได้ครับ เรียนได้ทุกเพศทุกวัย เพียงแต่มีความสนใจด้านการออกแบบสร้าง pattern เสื้อผ้าก็พอครับ สอนโดยครูอาจารย์ผู้มากด้วยประสบการณ์ด้านการสอนมากกว่า ยี่สิบห้า ปี คนไม่มีเวลาไม่ค่อยมีเวลาว่างก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เราเปิดสอนทางออนไลน์ด้วยครับ อยู่บ้านก็สามารถเรียนได้ครับ เรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ มีวิดีโอและหนังสือเรียนให้ สามารถเปิดดูได้ตลอดเวลา ไม่ต้องมานั่งเรียนที่โรงเรียนก็ได้ครับ เรียนจบสามารถไปประกอบอาชีพได้เลยครับ มีใบประกาศนียบัตรรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการให้ด้วยครับ สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพได้จริง หากสนใจติดต่อมาที่เบอร์โทร หรือ ไลน์ หรือ Facebook ด้านล่างนี้ได้เลยครับ รับจำนวนจำกัด สวัสดีครับ เรียนเชิญผู้ประกอบการและผู้รักอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าทุกท่านนะครับ เรามีเครื่องมือทำมาหากินสำหรับผู้ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า garment หรือเพิ่งเริ่มต้นประกอบอาชีพเสื้อผ้าหรือไม่รู้จะทำมาหากินอะไรแล้ว เรามีตัวช่วยครับผม โปรแกรมสร้าง pattern เสื้อผ้าเกรดไซส์และวาง mark เครื่องวาด pattern เสื้อผ้าพร้อมตัด pattern ออกมาเป็นชิ้นๆได้เลย เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นประกอบอาชีพใหม่ ด้านตัดเย็บเสื้อผ้า ด้าน pattern ไม่มีเงินทุนหรือตกงาน มองหาอาชีพใหม่ ตัวนี้ช่วยท่านได้ครับ มาเริ่มต้นประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าสร้าง pattern ผลิตเสื้อผ้าจากธุรกิจเล็กๆ ผู้ที่ต้องการสร้างเป็นแบรนด์ของตัวเอง หรือเด็กจบใหม่ หรือคนตกงาน หรือสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี ทำให้คนคนเดียวสามารถทำอยู่กับบ้านได้ครับ สร้าง pattern อยู่กับบ้าน แล้วก็ส่งงานตามโรงงาน garment ต่างๆ ไม่ต้องไปสมัครงานที่ไหนครับทำ pattern ที่บ้านเลี้ยงลูกไปทำ pattern ไปก็ได้ครับ เหมาะกับยุคสมัยนี้ เสร็จแล้วส่งไฟล์ไปให้โรงงาน garment ต่างๆ ผ่านไลน์ผ่านเฟซผ่านเมลก็ได้ครับ คนไม่มีความรู้ด้าน pattern ก็สามารถทำได้ครับ เรามีวิดีโอสอนพร้อมตำราเรียนให้ท่านฟรี สามารถประกอบอาชีพได้ทันทีครับ รายได้ดี มีเวลาเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน สามารถทำที่บ้านเองได้ครับ เป็นเจ้าของธุรกิจเองได้ หรือธุรกิจที่ท่านทำเป็น garment อยู่แล้ว ก็สามารถต่อยอดพัฒนาจาก pattern กระดาษเดิมๆ สู่ไฟล์ยุคดิจิตอล ห้าจี เปลี่ยนจากการทำ pattern ด้วยมือหรือกระดาษมาใช้โปรแกรมสร้าง pattern แทน รวดเร็วทันใจ ไม่ต้องเก็บกระดาษให้รกโรงงาน เก็บเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ในแฟลชไดรฟ์อันเล็กๆอันเดียว ส่งไฟล์โอนไฟล์ผ่านแฟลชไดรฟ์ผ่านไลน์ผ่านเฟซง่ายนิดเดียวครับ เรียนเชิญเลยครับ ผู้ประกอบการทุกท่าน เราช่วยท่านได้ ทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย ลดขั้นตอนอันแสนยุ่งยาก การจัดเก็บ pattern กระดาษแบบเดิมๆที่รกเต็มโรงงาน สู่ยุคใหม่ทุกอย่างเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ ต้องการแบบไหนเราปริ้นออกมา แค่นั้นเองครับผม เราเป็นผู้นำด้านโปรแกรมสร้าง pattern เกรดไซส์วาง mark เครื่องวาด pattern กระดานลอกแบบครบวงจร สอนการใช้งานให้ท่านที่สนใจต้องการเรียนรู้ด้านโปรแกรมเสื้อผ้า หรืออยากเรียนรู้ว่าการใช้งานโปรแกรมสร้าง pattern เสื้อผ้าแตกต่างจากการสร้างด้วยมืออย่างไร โปรแกรมและเครื่องวาด pattern ราคาเริ่มต้นที่หลักหมื่น ได้เงินผลตอบแทนหลักล้าน ก็สามารถทำงานได้แล้วครับด้วยโปรแกรมและก็เครื่องวาด pattern แค่นี้ท่านก็สามารถประกอบอาชีพอยู่กับบ้านได้แล้วครับ แต่ถ้าต้องการชุดใหญ่กว่านั้น เราก็มีบริการท่านทุกไซส์ทุกขนาด ผ่อนได้ สิบ เดือนครับ ไม่เสียดอกเบี้ย เรามาพร้อมเครื่องวาด pattern มาสาธิตให้ท่านดูถึงที่โรงงาน ท่านใดสนใจติดต่อมาได้ครับ ทางไลน์ทางโทรศัพท์ ทางเฟซ เราสอนใช้งานโปรแกรมสอนสร้าง pattern ให้ท่านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ถ้าท่านต้องการทราบว่าการใช้งานโปรแกรมสร้าง pattern จะดีกว่าสร้างมืออย่างไร เรามีเครื่องให้ท่านทดลองใช้งานฟรีที่โรงงาน ถ้าท่านใดไม่พอใจหรือคิดว่าไม่ดีจริง อย่างที่เราพูดไว้ท่านก็ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียวครับผม เราสอนให้ทุกท่านสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้ว ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจากระบบเก่ามาเป็นระบบแบบใหม่ หรือสำหรับผู้เริ่มต้นที่จะประกอบอาชีพด้านตัดเย็บเสื้อผ้า สร้าง pattern เสื้อผ้า หรือผู้ที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับด้านแฟชั่น หรือผู้ที่ต้องมีความต้องการมีความรู้เพิ่มเติม เชิญเข้ามาเรียนรู้สายงานด้านนี้ได้เลยครับสอนสร้าง pattern ด้วยคอมพิวเตอร์ส